สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ หนึ่งความคิดสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ โอกาสของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เพื่อสืบสายเลือดชินวัตรคนที่ 4 บทบาทของเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้นก็ดูจะเล่นได้สมบทบาทดี เหมือนจะมีภารกิจเยอะไปหมดทั้งไปต่างประเทศและเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะรู้ว่าเขาเป็นเพียงหุ่นเชิดหรือนอมินีของทักษิณชินวัตรนักโทษเด็ดขาดชายที่นอนอยู่บนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น และดูเหมือนเศรษฐาเองก็รู้ถึงสถานะของตนดีว่า ยังมีแพทองธารชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีเงาอยู่ข้าง ถึงการเคยเอ่ยขึ้นมาว่า นายกรัฐมนตรีคนไหนมีนายกรัฐมนตรี2คน ข้อเสียของเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีมือใหม่ก็คือ เขาไม่ค่อยรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด อะไรพูดได้พูดไม่ได้จึงผิดพลาดเมื่อพูดว่า ผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเกินไป แต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไป ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ การที่หลุดคำออกมาว่า มีสสมาฝากการแต่งตั้งผู้กำกับ เพราะเศรษฐาคงไม่รู้ว่าการกระทำดังกล่าวไม่สามารถทำได้ในที่แจ้งเพราะจะมีความผิดตามรัฐธรรมนูญทันที ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 186 ประกอบมาตรา 185 วรรค 3 ที่ว่า นอกเหนือจากกรณีตามวรรคหนึ่งรัฐมนตรีต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการใดไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองโดยมิชอบตามที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรม โดยข้อห้ามตามมาตรา 185 วงเล็บ 3 การบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำและมิใช่ข้าราชการการเมืองพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งการกระทำอันเป็นข้อห้ามตามมาตรา 186 จะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ซึ่งนายศรีสุวรรณจรรยาได้ยื่นเรื่องต่อปปช.ไปแล้ว ก็ต้องดูว่าปปช.จะเอาเรื่องเอาราวกันจริงแค่ไหน แม้โอกาสรอดอาจจะมีมากกว่าเพราะคงไม่มีหลักฐานอะไรไปผูกมัด แต่ก็สะท้อนถึงความอ่อนหัดของเศรษฐาออกมา จึงไม่แปลกหรอกที่ทักษิณจะส่งภูมิธรรมเวชยชัยมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งและส่งหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชมาเป็นเลขาธิการเพื่อประกบข้างตัวเศรษฐาที่เป็นนายกรัฐมนตรีหัดขับนั่นเอง เราต้องยอมรับนะว่าการไม่เคยเข้าสู่อำนาจทางการเมืองไม่เคยผ่านงานราชการมาก่อนของเศรษฐา เคยเป็นแต่ CEO ที่มีอำนาจใหญ่ แต่พยายามแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้มากนั้นเป็นโอกาสที่อาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ เพราะไม่เข้าใจระเบียบและธรรมเนียมของงานราชการ ที่สำคัญเศรษฐายังมีบุคลิกหนึ่งก็คือเป็นคนปากไวปากแจ๋วด้วย เราจึงเห็นเขาใช้คำพูดที่ขาดความระมัดระวังมาแล้วหลายครั้ง เศรษฐาคงต้องยอมรับว่า ตัวเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เพราะความไม่พร้อมของแพทองธาร ที่มีข่าวว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร คนที่กล่าวกันว่าเป็นเงาของนายกรัฐมนตรีอีกคนไม่ต้องการให้แพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ แม้ทักษิณจะอยากให้ขึ้นเป็นก็ตาม ผลสุดท้ายเลยตกที่เศรษฐาและเศรษฐาเคยรับปากกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งว่า เขาจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อหาเงินเข้าประเทศเพราะเขาเป็นนักธุรกิจแต่จะไม่ยุ่งกับการโยกย้ายทหารและตำรวจหวังว่าเศรษฐาจะจำคำพูดนี้ได้และรู้ว่าเคยพูดไว้กับใคร อย่างไรก็ตามแม้แพทองธารจะไม่ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตามความประสงค์ของแม่ แต่โอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะไม่ง่าย เพราะใครต่อใครก็เชื่อกันว่ามีโอกาสมากที่พรรคก้าวไกลอาจจะกวาดที่นั่งได้เกินครึ่งหนึ่งแม้ตอนนี้ภาพลักษณ์ของพรรคก้าวไกลจากพฤติกรรมของคนในพรรคจะส่งผลเชิงลบออกมามากเสื่อมลงคนเริ่มรู้ทันมากขึ้น แต่กว่าจะถึงการเลือกตั้งอีกครั้งก็อีก4 ปีดังนั้นถ้าสามารถเก็บของเสียในพรรคออกได้หมดและแสดงบทบาทของฝ่ายค้านได้เข้าตาก็ไม่อาจประมาทพรรคก้าวไกลที่มีกระแสในคนรุ่นใหม่คนเขตเมืองและคนชั้นกลางได้เลย เมื่อการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าของแพทองธารไม่มีความแน่นอนถามว่า เป็นไปได้ไหมที่แพทองธารจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนี้ คือรับไม้ต่อจากเศรษฐาส่วนตัวผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากทีเดียว และจากคำพูดของเศรษฐาก็เพราะเขารู้อยู่ในใจลึกๆอยู่แล้วว่าขณะนี้มีนายกรัฐมนตรี2 คน เมื่อเขาออกงานคู่กับแพทองธารแต่จริงๆก็อาจจะมีนายกรัฐมนตรีมากกว่า2 คนนะ ถ้าเรารู้จักตัวตนของทักษิณที่ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเขาจะไม่เล่นบทบาทอยู่เบื้องหลังนายกรัฐมนตรีอีกคนแม้ยังมีสถานะเป็นนักโทษก็ตาม ตอนที่แพทองธารขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเราจึงเห็นเศรษฐาแสดงบทบาทศิโรราบต่อลูกสาวของนายใหญ่โดยการยกมือของเธอขึ้นมาจุมพิตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความจงรักภักดีนั่นเอง แม้จะยังไม่ได้เข้าทำเนียบแต่เราได้เห็นบทบาทของแพทองธารในทางการเมืองแล้ว เมื่อเธอได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญถึง2ตำแหน่งคือการเข้ามาดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการถึง2ชุด คือรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและรองประธานพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งแม้จะมีตำแหน่งเป็นรองและมีเศรษฐานายกเป็นประธาน แต่บทบาทในคณะกรรมการทั้งสองชุดดังกล่าวกลับอยู่กับแพทองธารอย่างชัดเจน เราจึงได้เห็นแพทองธารในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ออกมาผลักดันเรื่องหมูกระทะที่เป็นวัฒนธรรมของจีนเกาหลีมองโกเลียให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และถึงกับประกาศว่าจะออกพรบซอฟต์พาวเวอร์ออกมา แต่ก็มีคนกังขาว่าเธอจะเข้าใจความหมายของซอฟต์พาวเวอร์จริงไหม ส่วนแพทองธารในบทบาทรองประธานพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ก็คงเพราะนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเป็นโลโก้สำคัญของทักษิณและได้รับการยอมรับว่าเป็นนโยบายประชานิยมที่ดีที่สุดก็คงต้องการเป็นเครื่องประดับให้แพทองธารมีความโดดเด่นขึ้นมา และแม้ทั้งสองตำแหน่งแพทองธารจะได้เป็นแค่รองประธานและเป็นคนนอก แต่ความโดดเด่นและบทบาทกลับมีมากกว่าประธานซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งคงเป็นเพราะเศรษฐารู้ว่าแพทองธารเป็นใครนั่นเอง ดังนั้นชัดเจนว่าถึงตอนนี้แพทองธารมีความพร้อมอย่างมากที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีที่เศรษฐาประสบอุบัติเหตุทางการเมืองหรือมีความล้มเหลวในการผลักดันนโยบายต่างๆโดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตที่มีโอกาสมากกว่าอาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายแล้วทำให้เสียความนิยมลง ถึงตอนนั้นก็อาจจะต้องแสดงความรับผิดชอบเพื่อให้แพทองธารเข้ามาแก้ไขสถานการณ์และให้ลูกสาวของทักษิณเจ้าของพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อสืบทอดสายเลือดเครือญาติในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ 4 ต่อจากพ่ออาเขยและอา รอดูว่าเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเงาของแพทองธารทาบทาอยู่ได้อีกนานไหม เขาจะสร้างความผิดพลาดเพื่อให้แพทองธารเข้ามาสู่อำนาจได้เร็วแค่ไหน จะสามารถแสดงบทบาทให้พอใจเจ้าของพรรคอย่างทักษิณไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม หรือว่าสถานการณ์การเมืองจะบีบคั้นให้เขาสละเก้าอี้ให้แพทองธารในที่สุด อัตราเร่งคงอยู่ที่ว่าเขาจะแสดงบทบาทให้เห็นว่าจะนำพาพรรคเพื่อไทยให้เกิดความเพลี่ยงพล้ำทางการเมืองหรือไม่ ดังนั้น อนาคตของเศรษฐาขึ้นอยู่กับว่าทักษิณจะคิดอย่างไร หรือหลังวันที่ทักษิณได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจมาสู่โลกภายนอกแล้ว ทักษิณจะเข้ามามีบทบาททางการเมืองแค่ไหน แต่ใครต่างก็เชื่อกันว่า ไม่มีทางที่ทักษิณจะเอาตัวเองออกจากการเมือง แล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานแบบที่เคยลั่นวาจาไว้ก่อนจะกลับมามอบตัว เพราะนั่นไม่ใช่พฤติกรรมของคนชื่อทักษิณ ถ้าถามว่าโอกาสที่เศรษฐาจะเป็นนายกไปจนครบ 4 ปี หรือแพทองธารขึ้นมารับไม้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ก่อนจะครบวาระในสมัยนี้ ผมเชื่อว่าอย่างหลังน่าจะมีมากกว่า เพราะโอกาสและความเป็นไปได้มากกว่าที่จะให้แพทองธารเสี่ยงไปรอผลในการเลือกตั้งครั้งหน้า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty